ปุ๋ยเกล็ดใช้กับน้ำหยดนะลูกค้าค่ะทุกสูตรตรงนี้เลือกใช้ได้เลยค่ะ ระบบน้ำก็ใช้ได้โดรนก็ใช้ได้ค่ะ ดูเนื้อก่อนเลยลูกค้าปุ๋ยเกล็ดพรีเมียมจากปุ๋ยไวกิ้งอะค่ะโมเลกุลเขาเล็กมากๆค่ะลูกค้า เนื้อคือละเอียดมากเป็นผงแป้งเลยค่ะละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีตะกอนนะลูกค้านะฉีดพ่นปุ๊บเนี่ยพืชกินปั๊บเลยค่ะ ระบบน้ำได้โดรนก็ใช้งานได้เลยค่ะ ทุกสูตรนะลูกค้าค่ะบำรุงอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ถ้าบำรุงต้นใบถุงสีเขียวลูกค้า สามสิบห้า ห้า ก็ได้ สาม สอง สิบหก ก็ได้ค่ะบำรุงต้นใบโตไวใบเขียวเลยค่ะ ถ้าสูตรนี้นะลูกค้า ยี่สิบ เสมอค่ะบำรุงทุกส่วนค่ะลูกค้าค่ะครบจักรวาลเลยค่ะ ใช้ได้หมดเลยทุกพืชแล้วก็ทุกช่วงค่ะ ต่อไปนะคะให้ผ้าสามห้าลูกค้าเร่งดอกดกผลดกเลยค่ะ แล้วก็บำรุงผลผลิตด้วยค่ะ จบที่สูตรเดียวเลยค่ะ ถ้าสูตรนี้ สิบห้า ห้า สาม สอง ลูกค้าบำรุงผลผลิตแล้วก็บำรุงต้นใบด้วยค่ะ ที่สูตรเดียวเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนะคะลูกค้าขาศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ ปุ๋ยหวานของเราเลยโพแทสเซียมสูงค่ะลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วเขามีกำมะถันมาให้ด้วยค่ะบำรุงผลผลิตค่ะลูกค้าเน้นๆไปเลยค่ะ หวานกรอบรสชาติดีสีสวยน้ำหนักดีด้วยค่ะ ก็จบที่สูตรนี้เหมือนกันค่ะ ผลไม้ห้ามพลาดนะ มันลงหัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้งานได้เลยค่ะลูกค้ารวมครบทุกสูตรแล้วค่ะ เลือกใช้ได้เลยค่ะปัตตะกร้าไว้ให้นะคะ